Lakoi Play สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับไกด์และรีวิวตัวละคร Chevreuse ตัวละคร buff สุดโหด ผู้มาเปิด meta Overload ที่อนาคตหุ้นขึ้นกว่านี้แน่นอนนะ เนื่องด้วยหลังจากที่เราได้แนะนำเกี่ยวกับตัวละคร Chevreuse คร่าวๆไปในคลิปของไรเดนคลิปที่แล้ว ในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงแล้วรีวิว Chevreuse แบบจัดเต็ม เพราะตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่น่าสนใจมากๆ และเก่งใช้ได้เลยด้วยนะครับ เป็นตัวละคร buff เฉพาะทางที่ไม่ได้เฉพาะทางขนาดนั้นเหมือนพวกซาระโกโรอะไรแนวๆนั้นนะ สามารถเอาไปเปรียบเทียบกับตัว buff ทั่วไปอย่างเช่น kazuha หรือ Furina ได้เลยเผลอๆเนี่ย buff ได้แรงกว่าสองตัวนี้เลยนะ ถ้าใช้ให้ถูกวิธีนะ และเป็นตัวละครตัวแรกในเกมตัวนี้เลยด้วย ที่มาเปิด meta Overload นะครับ ซึ่งเป็นการบอกทิศทางของเกมตัวนี้ได้ดีมากนะ เพราะว่าก็มีคนเดาๆแล้วเฮ้ยเมืองไฟเนี่ยตัวละครมันจะออกมาแนวไหน เห็น Chevreuse มาแบบนี้เนี่ยมีสิทธิ์ที่ตัวละครตัวหลังจากนี้เนี่ยจะอวยปฏิกิริยา Overload อีกนะ มีตัวแบบนี้อีกเข้ามาในเกมแน่นอนคือต่อให้ไม่แน่นอนแต่ก็โอกาสสูงมากๆนะครับ และในปัจจุบันเนี่ย Chevreuse เป็นตัวแรก ก็เป็นตัวละครที่ขาดไม่ได้เลยกับทีม Overload ตอนนี้สำหรับผมเนี่ย Chevreuse ไม่เชิงคล้ายกับพวกซาระโกโรฟรุซันที่เป็น support เฉพาะทางขนาดนั้นถึงแม้จะมีกลิ่นคล้ายก็ตามนะแต่จะคล้ายกับนิโรที่บังคับเล่นกับตี้เฉพาะมากกว่า คืออย่างนิโรเนี่ยก็ออกมาอวยตี้เบ่งบานผลิตเมล็ดพันธุ์แบบชัดเจนเพราะเป็นเมล็ดพันธุ์แบบระเบิดแรงใช่ไหมแต่อย่าง Chevreuse เนี่ยก็บังคับตี้เป็นธาตุไฟกับไฟฟ้าเช่นกัน ก็คือบังคับเล่นเป็น Overload ทีนี้วันนี้เรามาดูกันว่า Chevreuse เก่งยังไงทำไมถึงเป็นตัวละครที่คุณอย่างน้อยควรมีติดไอดีไว้นะเปิดตู้นี้ไปเนี่ยถ้าหลุดมาได้ก็ไม่ต้องเสียใจเลยนะครับแม้จะมีแค่ ซี ศูนย์ ก็ตามนะก่อนที่จะไปดูกันนะก็เหมือนเดิมก็คือฝากทุกคนกดไลค์คลิปนี้ฝากทุกคนกด subscribe ช่อง Lakoi Play นะครับถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้จากเกม Genshin Impact และ Honkai Star Rail นะฮะแล้วก็สุดท้ายฝากผู้สนับสนุนของช่องเราเอาไว้สักครู่เดียวนะครับผม Golden Term Game เติมเกม Genshin Impact ถูกคุ้มยิ่งกว่าจัดโปรโมชั่น สามารถเติมได้ทั้งบนเว็บและใน LINE เติม Genshin Impact บนเว็บเร็วสุดๆ ใช้แค่เลข ไอ ดี Genshin Server และชื่อตัวละครตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อมบริการเติมเกมมากมาย เติมได้เติมดีเติมถูกทุกเกม ต้อง Golden Term Game และยังมีบริการบัตรเติมเกมด้วยนะ เรามาเริ่มเข้าสู่ข้อมูลของตัวละครกันดีกว่า เริ่มต้นที่สกิลต่างๆ นั่นเองนะครับ สกิลธาตุของตัว Chevreuse เนี่ยเวลาเรากด E เนี่ยจะทำการเล็งปืนคาบศิลาได้ครับ แล้วก็ยิงศัตรูระเบิดสร้างความเสียหายไฟเป็นวงเล็กน้อยนะ จากนั้นมันสามารถฟื้นฟูค่าพลังชีวิตให้กับตัวละครที่อยู่ในสนามได้อย่างต่อเนื่องด้วย โดยปริมาณการฟื้นฟูเนี่ยขึ้นอยู่กับพลังชีวิตสูงสุดของ Chevreuse ซึ่งจะฮิวทุกๆสองวิ และฮิวอยู่ สิบสอง วิเลยนะ ซึ่งได้ถามว่าฮิวแรงไหมเนี่ย ก็ไม่ได้แรงมากขนาดนั้น คือเอาจริง Chevreuse เนี่ยบทบาทก็ดูเหมือนเป็นตัว buff แหละ ก็ต้องพกตัวฮิวหรือตัวโล่อยู่ดีนะเวลาเล่นนะ และการเล็งปืนนี่เนี่ยก็สามารถกดค้างได้นะครับ คือถ้ากดไม่ค้างมันก็จะยิงปืนปั้งไป แต่ถ้ากดค้างมันเล็งได้ ซึ่งเวลาเข้าสถานการณ์เล็งเนี่ย ถ้า Chevreuse มี Overcharge Ball มันจะเปลี่ยนไปเป็นการยิง Overcharge Ball แทน ซึ่งอันนี้สำคัญมากนะไอ Overcharge Ball เนี่ยเป็นตัวหลักเลยของการเล่น Chevreuse นะ เวลายิงไปเนี่ยแล้วมันมีบอลอันนี้เนี่ยมันทำให้เกิดความเสียหายไฟที่มีขอบเขตกว้างขึ้น และความเสียหายสูงขึ้น มันดูเหมือนระเบิดแรงขึ้นนั่นแหละ แต่สุดท้ายเนี่ยเราไม่ได้เล่น Chevreuse เพื่อหวัง damage อยู่แล้วนะครับ เราหวัง buff เนอะทีเนี้ยเราจะได้ Overcharge Ball ได้ยังไง คือจะได้ก็ต่อเมื่อตัวละครในทีมเนี่ยทำให้เกิดปฏิกิริยา Overload ขึ้นนั่นเองนะ ซึ่งในเวลาหนึ่งเนี่ย Chevreuse จะมี Overcharge Ball ได้หนึ่งอัน คือจะมีไอคอนเป็นกระสุนชัดเจนนะเวลาเรามีไอ กระสุนอันนี้อยู่นะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่า Overcharge Ball เนี่ยมันเอาไว้ทำอะไร เพราะว่าไอตัวในตัวสกิลตัวนี้เองอ่ะมันแค่ยิงแรงขึ้นเฉยๆนั่นเองนะฮะ แล้วก็อีกเอฟเฟกต์หนึ่งของสกิลธาตุก็คือตัว Chevreuse เนี่ยจะมีพลังปฐมภูมิเป็นสสารนะ เพราะฉะนั้นก็สามารถใช้แก้ puzzle หรือใช้สู้กับมอนบางตัวที่แพ้ทางธาตุนี้ได้ โดยสรุปเนี่ยการใช้งานสกิลธาตุคือจำไว้แค่ว่ามัน heal ได้ และอย่าลืมกดค้างเพื่อเล็งยิงเสมอ และเก็บ Overcharge Ball ก่อนใช้นะครับผม มาที่ท่าไม้ตายซึ่งก็ไม่ได้มีอะไรเลยเช่นกัน เป็นการใช้ปืนคาบศิลายิงกระสุนระเบิดใส่ศัตรูทำให้เกิดความเสียหายไฟวงกว้าง แล้วเมื่อกระสุนระเบิดน่ะโดนศัตรูปุ๊บเนี่ยมันจะแตกออกเป็นระเบิดชั้นสองจำนวนมากด้วยนะเหมือนเป็นกับระเบิดกระเด็นออกมาอย่างเงี้ยซึ่งไอ้ระเบิดชั้นสองเนี่ยก็จะระเบิดหลังจากเวลาหนึ่งสร้างความเสียหายไฟใส่ศัตรูเพิ่มอีก cooldown สิบห้า วิใช้พลังงาน หกสิบ หน่วย เอาจริงนอกจากทำ damage นิดหน่อยเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรแล้วสำหรับท่าไม้ตายของ Chevreuse นะ <laughs> คือถ้า Chevreuse มีสกิลแค่นี้เนี่ยแค่สองสกิลนี้น่ะก็เป็นตัวละครที่ไม่มีอะไรเลย แต่ความโหดที่แท้จริงของตัวนี้แน่นอนคือมันเป็นตัว buff นะ อยู่ที่สกิล passive หรือสกิลติดตัวนั่นเองนะ ไปดูกันดีกว่าว่าคืออะไร สกิล passive อันแรกเลยครับที่มีชื่อว่า Vanguard Coordinate Tactics ก็คือเมื่อตัวละครในทีมเนี่ยมีชนิดของธาตุเป็นไฟและไฟฟ้านะครับ คือมีตัวไฟและไฟฟ้าอย่างน้อยหนึ่งตัวเนี่ย Chevreuse เนี่ยจะมี buff Coordinate Tactics ให้ตัวละครในทีมที่อยู่ใกล้เคียงก็คือ หลังจากตัวละครทำให้เกิดปฏิกิริยา Overload ขึ้นปุ๊บ จะทำให้ความต้านทานธาตุไฟ และความต้านทานไฟฟ้าของศัตรูที่ได้รับผลกระทบจากปฏิกิริยาลดลงถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา หก วินาทีนะครับนี่แหละ อันนี้เริ่มพลังแห่งการ buff ตี้ Overload แบบชัดเจนของ Chevreuse แล้วนะ และแน่นอนว่าถ้าเกิดตัวละครในทีมเนี่ยมันมีธาตุไม่ตรงกับเงื่อนไขนี้ ตัวเอฟเฟกต์เนี่ยมันก็จะหายไปนั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือการลดต้านธาตุมนที่มีความคล้ายคลึงกับ Artifact สี่ลมนะ แต่ Artifact สี่ลมเนี่ยมันลดต้านธาตุได้แค่ธาตุเดียวคือธาตุที่มันมาทำปฏิกิริยากับธาตุลม ก็คือธาตุที่กระจายนั่นแหละ ก็ไม่น้ำก็น้ำแข็งก็ไฟก็ไฟฟ้าธาตุใดธาตุหนึ่ง แต่ว่าไอตัวพรสวรรค์นี้เนี่ยลดต้านธาตุถึงสองธาตุก็คือธาตุไฟและธาตุไฟฟ้าด้วยนั่นเองนะซึ่งก็ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะฮะ และอีก passive หนึ่งนะครับ สกิลติดตัวที่สองนะ Vertical Force Coordination ก็คือหลังจาก Chevreuse ยิง Overcharge Ball นะ โดยใช้สกิลธาตุเนี่ยทุกๆ หนึ่งพัน หน่วยของพลังชีวิตสูงสุดของ Chevreuse จะทำให้พลังโจมตีของตัวละครธาตุไฟ และธาตุไฟฟ้าทั้งหมดในทีมเพิ่มขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สามสิบ วิ และเพิ่มได้สูงสุดถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ นั่นหมายความว่าการยิงปืนแบบติดบอลแบบพิเศษอ่ะจะ buff เพื่อนนะ buff attack เพื่อนเวลา สามสิบ วิ buff เยอะแค่ไหน buff ตามเลือดของ Chevreuse โดยที่เราต้องปั้น Chevreuse อย่างน้อยให้ได้เลือด สี่หมื่น ถึงจะได้เอฟเฟกต์นี้แบบเต็มๆ ถามว่า สี่หมื่น ยากมากไหม ก็ไม่ได้ยากมากขนาดนั้นนะ อันนี้เนี่ยก็เป็น passive skill ที่โอ้โหดีมากพอๆกับอันแรกเลย เพิ่มพลังโจมตีสูงสุดถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ไม่ใช่น้อยๆนะ ตัวสี่ดาวจริงหรือเปล่านะ <laughs> ความสามารถก็ค่อนข้างเกินตัวสี่ดาวไปเยอะเลยนะ แล้วก็มี passive อีกอันหนึ่งที่ลดการเสียพลังกายจากการวิ่ง อันนี้ก็ดีด้วยนะ เป็นหนึ่งใน passive ที่เกี่ยวกับการสำรวจที่ดีมาก คือเวลาเราวิ่งมันเป็น passive ที่ใช้บ่อยไงวิ่งตลอดอะใช่ไหมก็สำรวจแบบง่ายขึ้นด้วยนะ ก็คือถ้าเรามี Chevreuse ซี ศูนย์ เนี่ยเราก็จะได้ตัว passive สองอันนี้ซึ่งจะเห็นว่าก็โหดมากๆแล้วนะหนึ่งคือลดต้านต้านทานธาตุมอนสองคือเพิ่ม buff พลังโจมตีของทีมได้เยอะมากๆนะครับแต่ทีนี้ใครอยากได้ buff แรงกว่านี้ก็เป็นต่อที่หัวข้อต่อไปได้ก็คือเรื่องของกลุ่มดาวนั่นเองนะครับยังไม่จบเพียงเท่านี้นะฮะมาดูกลุ่มดาวของ Chevreuse กันดีกว่านะ ซี หนึ่ง ก็คือเมื่อตัวละครในทีมทำปฏิกิริยา Overload ไม่รวมตัวของตัว Chevreuse เองนะจะมีการฟื้นฟูพลังงานธาตุหกหน่วยหนึ่งครั้งทุกสิบวินะครับก็ช่วยเรื่องการฟื้นพลังงานนั่นเองนะ ซี สอง นั่นก็คือเมื่อกด skill ธาตุค้างและยิงโดนศัตรูจะเกิดการระเบิดต่อเนื่องสองครั้งซึ่งแต่ละระเบิดเนี่ยก็สร้างความเสียหายไฟเพิ่มเติมซึ่งอันนี้เนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรมากเช่นกันแค่เพิ่ม damage ให้กับ skill และแน่นอนว่า Chevreuse ไม่ใช่ตัวที่เราเอามาใส่ตีเพื่อหวัง damage มากมายอะไรอยู่แล้วนะฮะ ซี สาม นะครับก็คือเพิ่มเลเวล skill ธาตุนั่นเองนะสามระดับและ ซี สี่ เอาง่ายๆคือตอนกด skill ธาตุค้างหนึ่งยิงเนี่ยมันจะยิงได้แบบไม่มี cooldown สองครั้งด้วยกันนะครับค้างยิงเปี้ยงค้างยิงเปี้ยงแบบเนี้ยซึ่งอันนี้เนี่ยก็ทำให้เล่นได้คล่องขึ้นเยอะช่วยในเรื่องของการรีพลังงานด้วยนะครับอ่ะไปต่อที่ ซี ห้า นะครับเพิ่มทำให้ตายสามระดับอันนี้ก็ปกติทีเนี้ยจุดขายหลักที่เราจะพูดถึงเนี่ยก็คือ ซี หก นั่นเองนะครับคือ ซี หนึ่ง ถึง ห้า เนี่ยมันก็เหมือนเพิ่มคุณภาพชีวิตนิดหน่อยก็สมกับเป็นตัวละครสี่ดาวนะคือกลุ่มดาวมันจะไม่ได้หวือหวาอะไรมากแต่ทีเนี้ย ซี หก ครับก็คือหลังจากกด skill ธาตุเนี่ยมันจะมีเอฟเฟกต์หนึ่งที่สามารถ heal ตัวละครได้เนอะทีเนี้ยมันบอกว่าเมื่อตัวละครที่อยู่บนสนามได้รับการ heal จาก skill ธาตุจะได้รับโบนัสความเสียหายไฟและไฟฟ้า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา แปด วิซ้อนทับกันได้มากสุดถึง สาม ชั้น โดยแต่ละชั้นในคิวเวลาต่อเนื่องแยกกันนั่นหมายความว่าถ้า skill ธาตุของ Chevreuse heal ครบสามครั้งเมื่อไหร่เราจะได้โบนัสความเสียหายไฟและโบนัสความเสียหายไฟฟ้าเนี่ยถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้คือเยอะมากนะถ้าเปรียบเทียบให้เห็นภาพเนี่ย kazuha อี เอ็ม หนึ่งพัน เนี่ยก็คือ kazuha ปั้นเต็มๆหน่อย buff โบนัสความเสียหายธาตุได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จาก passive แต่ Chevreuse ของไอตัวกลุ่มดาวนี้เนี่ย buff ได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือแรงกว่า kazuha ด้วยนะโอ้โหสุดมากแถมลดต้านทานได้อีกนะเอาไปบวกกับ passive อีกเพราะฉะนั้น Chevreuse ซี หก โดยรวมๆเนี่ยก็คือสามารถลดต้านทานมอนได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ buff พลังโจมตีได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือ ซี ศูนย์ นะและ ซี หก ก็คือ buff ความเสียหายธาตุไฟและไฟฟ้าอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะเพราะฉะนั้นบอกเลยว่าถ้าเป็นตี้เน้นเฉพาะทางตี้ Overload เนี่ยโอ้โห Chevreuse ตอนนี้ดูดีมากจริงๆนะฮะและใครที่แบบอ่ะเปิด raiden เยอะๆช่วงนี้เปิดน้องโยเยอะๆเนี่ยก็มีโอกาสได้ Chevreuse ซี หก ในตู้นี้ด้วยนะครับผมแต่วงเล็บวงเล็บถึงแม้ใครจะอยากได้ ซี หก เนี่ยถ้าไม่ได้เปิด raiden เยอะหรือเปิดน้องโยเยอะผมก็แนะนำให้เปิดแค่ ซี ศูนย์ พอเพราะถึงจะ buff ได้โหดขนาดนี้เนี่ยแต่มันก็ยังมีข้อจำกัดอยู่นะคือแน่นอนมัน buff ดีแต่ก็ต้องแลกกับการที่มันเหมือนเป็นทีมเฉพาะทางอะอย่าง kazuha เนี่ยถึงแม้จะ buff โบนัสธาตุได้น้อยกว่า Chevreuse ซี หก แต่ kazuha มัน buff ได้ทุกธาตุนะอย่าลืมนะและโอ้โหคล่องตัวมากร่วมมอนได้ด้วยแต่ไอ Chevreuse เนี่ยมัน buff ได้เฉพาะแค่ไฟกับไฟฟ้าเท่านั้นและถ้าจะได้ buff แบบเต็มๆอ่ะก็จำเป็นต้องให้ตัวละคร damage ของเรายืนอยู่บนสนามนานหน่อยนะถึงจะได้โบนัสธาตุ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะมันต้องให้โดน heal ครบสามทีไงมันต้องใช้เวลายืน fill on time แป๊บหนึ่งมีเงื่อนไขการเล่นที่จุกจิกนิดหน่อยนะครับ ข้อเสียอย่างคือถ้าไปเจอมอนพวกที่มันแปะธาตุยากๆหรือแปะธาตุไม่ได้เนี่ย Chevreuse ก็เล่นไม่ได้นะเพราะการที่จะได้ buff ของ Chevreuse มันต้องทำให้เกิดปฏิกิริยา overload ก่อนไม่เหมือนกับ kazuha ที่ลดต้านทานมอนได้เลยนั่นเองนะหรือขอแค่ปฏิกิริยากระจายซึ่งบางทีเนี่ยมันเกิดขึ้นง่ายกว่าหรืออย่าง Furina เนี่ยคือง่ายมาก Furina คือเป็น buff เลยโดยที่แค่กดท่าไม้ตายเนี่ยไม่ต้องทำอะไรกับปฏิกิริยาในตัวมอนเลยก็ได้ buff แล้วนะครับทีนี้ข้อดีนี้ของ Chevreuse คือมันเป็นตัวธาตุไฟเนอะมันจะมีการสั่นพ้องธาตุไฟถ้าเอาไปเล่นกับทีมที่มีตัวธาตุไฟด้วยซึ่งมันก็ควรมีอยู่แล้วล่ะเพราะฉะนั้นไอตัว buff สี่สิบเปอร์เซ็นต์ของตัวเองเนี่ยมันจะไปบวกสั่นพ้อง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์กลายเป็น หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะซึ่งก็เยอะมากๆนะ ทีนี้หัวข้อต่อมาคือปั้นยังไงดีใส่ Artifact อะไรใช้อาวุธอะไรดีนะอันนี้แทรกให้เล็กน้อยกับคนที่เปิดได้มาแล้วอยากจะปั้นมาลองเล่นดูนะ Chevreuse เนี่ยก็ปั้นไม่ได้ยากมากมายอะไรเงื่อนไขแรกที่อยากให้ทำให้ถึงก็คือทำก็ได้ให้เลือด สี่หมื่น เลยนะเพื่อให้ได้ buff โจมตีเต็มที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์จาก passive skill นั่นเองถ้าใครอยากให้ Chevreuse buff แรงขึ้นไปอีกก็เลือก Artifact สี่ Noblesse มาใส่ก็ได้นะคือ Artifact Set ของเบเน็ตนั่นแหละก็คือเวลากดท่าไม้ตายเนี่ยก็ buff attack เพื่อนเพิ่มไปอีกด้วยนะแต่เซตนี้เนี่ยมันจะใช้ซ้ำกับคนในทีมไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็คือถ้าในทีมเนี่ยใช้เบเน็ตหรือมีคนใส่สี่ Noblesse อยู่แล้วก็ไปใส่ Artifact ใหม่ สี่ Song of Day Pass ก็ได้เช่นกันหรือจริงยำมั่วไปเลยก็ได้นะเอาเพิ่มเลือดก็ได้ให้เลือดถึง สี่หมื่น แล้วก็ถ้าเลือดถึง สี่หมื่น แล้วเนี่ย Chevreuse ก็สามารถไปใส่ Favonius Lance เพื่อฟื้นฟูพลังงานให้กับทีมได้หรือแม้แต่ไปทำ อี เอ็ม ทำไอตัวชำนาญธาตุเพื่อทำ Overload ได้แรงขึ้นก็ได้เหมือนกันนะเพราะปฏิกิริยา Overload เนี่ยมันแรงตามชำนาญธาตุเลยนะอาวุธเนี่ยใช้ได้หลายชิ้นมากคือไออย่างฟาโวนี่ฟาโวนี่ใช้ได้แน่นอนเป็นหนึ่งในชิ้นที่ดีมากๆหรือถ้าเกิดออฟออฟเลือดของ Artifact เนี่ยมันมันพาเราไปไม่ถึง สี่หมื่น ใช้ Black Tassel ก็ได้นะอาวุธหอกสามดาวที่มีออฟรองเป็นพลังชีวิตอันนี้เนี่ยแทบการันตีว่าเลือดถึง สี่หมื่น แน่นอนหรือจะเป็นหอก craft อันใหม่ของฟอนเทนที่มีชื่อว่า Rightful Reward อันนี้เนี่ยก็ใช้ได้เช่นกันนะครับสุดท้ายในตัวของ Chevreuse ไม่ได้เน้นต้องกดท่าไม้ตายไงคือ buff เนี่ยมาจากสกิล E คือยิงปืนให้ติดไอตัว Overload กระสุน Overload นะเพราะฉะนั้นเนี่ยรีพลังงานของ Chevreuse ก็ไม่ได้จำเป็นที่ต้องทำเยอะขนาดนั้นน่ะก็เป็น support ที่ค่อนข้างทำของง่ายกว่า support ตัวอื่นนะยกเว้นว่าถ้าไปเล่นกับไรเดนเนี่ยก็อาจจะต้องทำนิดนึงเพราะเวลา rotation หนึ่งเนี่ยถ้า Chevreuse ได้กดท่าไม้ตายถึงแม้จะไม่ได้แรงมากแต่มันจะเป็นการเก็บ stack ของ Resolve ให้กับตัวไรเดนด้วยนั่นเองนะ นั่นก็คือเรื่องของการปั้น Artifact และอาวุธนั่นเองทีนี้มาที่เรื่องทีมนะอย่างที่บอกไป Chevreuse เป็นตัว support ค่อนข้างเฉพาะทางในเรื่องของปฏิกิริยา Overload ดังนั้นทีมที่เล่นได้เนี่ยจำเป็นต้องมีตัวละครไฟกับไฟฟ้าอย่างละหนึ่งตัวอย่างน้อยธาตุอื่นเนี่ยจะไม่ได้อะไรเลยจาก Chevreuse นะทีมที่แนะนำเนี่ยก็มีอยู่สามทีมนะครับตอนนี้หนึ่งก็คือ Raiden Overload นั่นเองทีมนี้ประกอบไปด้วย Raiden เซียงหลิง Chevreuse และเบนเน็ตนะฮะทีมนี้ตัว damage หลักจะเป็นไรเดนกับเซียงหลิงเล่นง่ายและ damage แรงด้วยนะก็เอาเซียงหลิงกับเบนเน็ตมาทำปฏิกิริยาปกติแล้วไรเดนเนี่ยมันแปะไฟฟ้าเร็วทำให้ติด Overload แทบจะตลอดเวลาเพราะที่เหลือมันเป็นตัวไฟไงและต่อมาทีมที่สองก็คือ yoimiya Overload นะครับก็คืออย่างเช่นตัวอย่าง yoimiya ฟิชเชล Chevreuse และเบนเน็ตหรือเปลี่ยนฟิชเชลเป็นตัวไฟฟ้าแล้วก็ได้เป่ยโถยาเอะไรเดนได้หมดนะครับ yoimiya เนี่ยก็จะยิงยิงธนูไฟปับปับปับแล้วไอตัวนอกสนามเนี่ยก็จะแปะไฟฟ้ามันก็กระเด็นปุบปับปุบปับ ไอ chevreuse ที่ buff attack นี่เป็นประโยชน์มากๆกับ yoimiya นะทีมนี้เนี่ย yoimiya จะเล่นง่ายสุดที่เป็นตัว damage ไฟเพราะอะไรเพราะ Overload เนี่ยมันทำให้มอนตัวเล็กๆกระเด็นได้อย่างถ้าเป็น Hu Tao ถามว่ามันได้ไหม Hu Tao ก็ได้ Hu Tao ก็เป็นตัว damage ไฟเหมือนกันแต่ว่าเราต้องวิ่งตามมอนไปตีไปแทงหงใส่ซึ่งบอกเลยเสียเวลามากไม่ไม่ดีสักเท่าไหร่นะเสียเวลาจริงๆนะแต่น้องโยเนี่ยดีสุดเพราะว่าต่อให้มอนลอยไปไกลขนาดไหนเนี่ยเรายืนยิงอยู่กับที่ยิงถึงแน่นอนนะก็เป็นตัว damage ไฟที่ดีสุดในในการนี้แล้วนะครับแล้วจริงตี้นี้เนี่ยเราเปลี่ยนน้องโยเป็นเซียงหลิงก็ก็พอไหวอยู่นะมันก็จะเป็นตี้สี่ดาว budget นะเป็นเซียงหลิงฟิชเชอร์ chevreuse เบนเน็ตอย่างเงี้ยก็ได้เช่นกันนะและอีกทีมหนึ่งนะก็คือทีมไรเดน hyper carry นะที่ปกติแล้วเนี่ยเขาจะใช้ไรเดนซาระ kazuha และเบนเน็ตนะก็คือเอามา buff ไรเดนแบบจัดเต็มใช้ซาระ ซี หก อะไรเงี้ยซึ่งทีมนี้เนี่ยด้วยความที่มันมีแค่ไฟกับไฟฟ้าอยู่แล้วถ้าไม่นับ kazuha ถูกไหมเพราะฉะนั้นเราสามารถถอด kazuha ออกและใส่ chevreuse มาแทนซึ่งถ้าเป็น chevreuse ซี หก เนี่ยมันแรงกว่าตอนใส่ kazuha อีกนะเพราะอย่างที่พูดไปมันมันมัน buff ได้แรงกว่าถูกป่ะแล้วมันก็ตรงเงื่อนไขหมดเลยก็คือแบบอ่ามีแค่ไฟกับไฟฟ้าจริงๆแล้วก็ทำ overload ได้ตลอดต่อเนื่องนะฮะเพราะฉะนั้น chevreuse ซี หก เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ทำให้ไรเดน ซี หก เอ้ยไม่ใช่ไรเดน ซี สอง ซี สาม ที่เล่นกับซาร่า ซี หก เนี่ยแรงกว่าเดิมนะฮะ นี่ก็คือทีมเบื้องต้นที่เราแนะนำนะฮะแล้วก็สรุปของคลิปนี้ก็คือ chevreuse เนี่ยเป็นตัวละคร buff เฉพาะทางที่ buff ได้แรงโหดมากๆและอนาคตเนี่ยผมก็เชื่อว่า chevreuse เนี่ยน่าจะมีหุ้นขึ้นกว่านี้แน่นอนนะเพราะว่าเมืองที่เราจะไปต่อมันคือเมืองไฟแล้วดูแล้วเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่เมืองไฟจะอวยหรือเล่นกับปริยา Overload เนี่ยเยอะพอสมควรนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่าคาดหวังเยอะเพราะอย่างนิโลเนี่ยก็เปิดมาว่าจะเล่นกับเมล็ดพันธุ์เนี่ยสุดท้ายเนี่ยก็ไม่ได้ไม่ได้ถูกอวยขนาดนั้นนะใช้คำนี้ละกันคือเหมือนนิโลก็เก่งอยู่แป๊บเดียวใน patch ที่ตัวเองออกมาแล้วพอเริ่มมาสี่จุดหลังๆเนี่ยนิโลก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นแล้วนะครับมันก็มีเหมือนทางอื่นให้ให้บิดไปเช่นไปทาง Hyperbloom แทนซึ่งนิโลก็ไม่ได้เกี่ยวกับน้ำมันมีแค่น้ำกับไม้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็แต่ Overload เนี่ยดูจะยืดหยุ่นกว่าอันนั้นนะก็มีทรงมากกว่าที่จะหุ้นขึ้นมากกว่าเพราะฉะนั้นก็การลงทุนมีความเสี่ยงโปรดลงทุนด้วยความระมัดระวังแต่อย่างน้อยเนี่ยหุ้นหุ้นตัวนี้เนี่ยก็ดูเป็นหุ้นที่มีโอกาสเติบโตนั่นเองนะฮะและนี่แหละก็คือข้อมูลรีวิวและไกด์เบื้องต้นของ chevreuse ใครมีข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถมาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้และมีคอมเมนต์ความคิดเห็นอะไรเนี่ยก็คอมเมนต์มาพูดคุยได้เช่นกันว่า chevreuse เก่งแค่ไหนสำหรับคุณนะใครที่ลองไปได้มาแล้วเนี่ยแรงกว่า kazuha buff จริงไหมมา confirm ได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยลาก่อนก็ขอขอบคุณทุกคนนะที่ดูคลิปนี้มาจนจบและใครที่ดูมาตอนนี้เนี่ยก็ขออวยพรให้ไม่หลุด rate ไม่ว่าอยากจะเปิดไรเดนหรือน้องโยยในตู้นี้นั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ลาก่อนก็ขอลาไปก่อนนะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับทุกคนบ๊ายบาย